เสร็จแล้ว มาเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาคุย มื้อนี้ก็มีเมนูบ้านๆ คือเก่าจ้ะพี่น้อง จะมี มื้อนี้ป่นปลายอนจ้ะพี่น้อง แม่ไข่พุ้นน่ะ ไข่ แม่ไข่พี่น้อง ได้ปลายอนมาใหม่ๆ สดๆ จากน้ำโขงเลยจ้ะ เพิ่นเอามาขายให้ เฮาก็จะมีผักตามนี่ล่ะ ผักกาดน้อยเนาะจ้ะ สะเดาแหมพี่น้อง สะเดา บักลิ้นฟ้า นี่ผักเฮานะพี่น้อง มะระ บักลิ้นฟ้า ถั่วพู แตง ส่วนผสมของเฮาก็จะมีปลาแล้วเนาะ มีปลา พริกหอมกระเทียมย่าง ไผสิถนัดแบบคั่ว อบ ย่างก็ได้จ้ะ แล้วแต่ แล้วก็จะมีผักชีจ้ะ นี่ ไป เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้อง
ตั้งน้ำให้เดือด แล้วใส่เกลือจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้ะ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลาย มักนัวใส่นัวจ้ะพี่น้อง หม้อเดือดจัด เฮาเอาปลาลงเลยจ้ะพี่น้อง
ปลาสุกแล้ว เฮาจะปิดไฟพักไว้จ้ะ เฮาจะมาตำป่นจ้ะ ตำน้ำมัน ตำน้ำราดพี่น้อง ใส่พริกกระเทียมหอมย่างลงไปจ้ะ ตำ ปรุงรส ชูรส น้ำปลา น้ำต้มป่น น้ำต้มป่นเฮาจ้ะพี่น้อง มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย แล้วแต่ผู้มัก แซ่บ เสร็จแล้วเราจะโรยด้วยหอม ใส่หอมลงไปจ้า เดี๋ยวเราไปราดปลาเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราไปราดปลาเลย เราไปราดปลาเลยจ้า เราจะเอาน้ำราดลงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้ว มาเด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาคุ้ย แซ่บ เมนูนี้นี่เป็นเมนูที่แบบ คันผู้ใดบ่ได้กินนี่ถือว่าพลาดเด้พี่น้อง เมนูนี้กินกับข้าวเหนียว ผักหลายๆ บัดนี้พี่น้องคุ้ยเอา อุ้ย แซ่บเป็นตาหน่าย มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกัน พายข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ ผักเฮาจ้าพี่น้อง สะเดา เนี่ย สะเดา อันผักกาด ผักกาดน้อยจ้าพี่น้อง มะระ หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้า ถั่วพู แตง มาเด้อจ้าพี่น้อง พายติบข้าวฮ้อนๆ มาคุ้ยเอาป่นนำกัน เบิ่งไข่มันพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ไข่ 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 บาดนี้กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ ลาวผักสดๆ เข้าไปพี่น้องเอ้ย เบิดคำสิว่า แซ่บ แซ่บเสยสู แซ่บสุดยอดแม่นเมนูนี้พี่น้องเอ้ย ป่นโต ป่นโตเด้อจ้าพี่น้อง ป่นโตปลายอนสดๆ มาจากน้ำโขงเลยจ้าพี่น้อง เพิ่นเอามาขายให้ ผักเฮาก็ได้ อุ้ย มาเด้อจ้า มากินนำกัน มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า